สวัสดีครับ เอฟ ซี เพื่อไทยครับ สวัสดีครับ พี่น้องที่ฮักความยุติธรรม ตอนนี้เลือกตั้งไปสิบเอ็ดมื้อแล้วครับก็ยังบ่ทันมีวี่แววว่าสิออกมารับรองสสให้คณะรัฐมนตรีจัดตั้งรัฐบาลได้ มีแต่ความวุ่นวายครับ ตอนนี้มีแต่ความวุ่นวายครับ เดี๋ยวก็จังหวัดนั่นเดี๋ยวก็จังหวัดนี้แม้แต่นักกฎหมายแต่ละคนก็บอกว่า มีตั้งแต่สิเลือกตั้งใหม่ครับ อดีตศาลรัฐธรรมนูญไปบอกอยู่ในชั้นเมื่อนั้นก็บอกว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องเลือกตั้งใหม่ได้แล้ว เพราะว่ามันเป็นความลับหรือว่านี่ท่านศาสตราจารย์ นักกฎหมายใหญ่ของเมืองไทย ก็บอกว่าถ้ามันไม่เป็นความลับก็ต้องเลือกตั้งใหม่ อันนี้ก็แล้วแต่ครับ เพราะว่าฟังข่าวซุมื้อนี่มันแต่ละข่าวมันก็บอกไปทั่วทิศทั่วแดนบอกไปกัน พวกสิจัดตั้งรัฐบาลก็จัดตั้งรัฐบาลไปครับ เพราะฉะนั้นเฮาก็ฟังข่าวให้กำลังใจพรรคเพื่อไทยครับ เป็น เอฟ ซี เพื่อไทยก็ต้องให้กำลังใจพรรคเพื่อไทยครับ เพราะฉะนั้นเขาสิจัดตั้งรัฐบาลได้หรือบ่ได้ก็เป็นเรื่องของเขาครับ เพราะว่าเฮาก็ฮักพรรคเพื่อไทยเฮาดูแลพรรคเพื่อไทยครับ และมีข่าวมาว่าบ่ให้ท่านยศนันท์เป็นรัฐมนตรีบ่ให้ท่านรัฐมนตรีท่านยศนันท์จะบ่ขอรับตำแหน่ง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีครับ เพราะท่านเป็นคนดี ถ้าเขามาร่วมรัฐบาลเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีถ้ามีคนไปร้องเรียนว่าทุจริตต่างๆที่มันสิติดตัวท่านไปอีก เพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยดูแล้วครับพรรคเพื่อไทยก็ที่เก็บไว้ให้เลือกตั้งข้างหน้าท่านก็ได้มาอย่างสง่าผ่าเผยบ่มีว่าลากขี้บ่มีมลทินเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งต่อไป ผมคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องครับ ท่านยศท่านท่านบ่ได้สันอยากว่าเป็นหรอกครับ เพราะว่าท่านต้องเบิ่งดูแลอยู่แล้วว่า ท่านคืออดีตนายกอ่าอนาคตนายนายกของเพื่อไทย สมัยหน้าท่านก็เป็นแคนดิเดตนายก หาเสียงในการเลือกตั้ง ท่านก็พูดได้เต็มปาก เพราะว่าท่านไม่เคยได้เป็นรัฐบาล ท่านไม่เคยได้เป็นรัฐมนตรี ท่านสิบ่ไปโกงผู้ใดอันนี้ถ้าท่านลงไปเกิดมีคนร้องเรียน ดับอนาคตของท่านทำเรื่องใส่ร้ายป้ายสี มันก็เป็นสิ่งไม่ดีครับ เพราะฉะนั้นถูกแล้วครับพรรคเพื่อไทยที่จบเก็บท่านไว้เป็นแคนดิเดตนายกครั้งต่อไป ผมว่ามันบ่โดนนะครับ ถ้าเป็นการเมืองอยู่แบบนี้ ผมว่ามันบ่โดนครับ เพราะว่ารวบเศรษฐกิจรวบการมั่นคงไว้ผู้เดียวแล้วผู้อื่นก็บ่สิทธิ์ซอยก็โอเคว่าเป็นหยังครับเฮ็ดไปครับถ้าเฮ็ดดีก็ดีถ้าเฮ็ดบ่ดีก็ ประชาชนเขาก็บ่เอาคือเก่าครับ เพราะฉะนั้น มุผมให้กำลังใจพรรคเพื่อไทย ยังคิดฮอดพรรคเพื่อไทยดูแลพรรคเพื่อไทย เพลงเพื่อเก่าเบอร์เก่าอาจารย์เช่นก็ต้องกลับมาดัง กระหึ่มอีกครั้งหนึ่ง สมัยหน้าท่านก็เป็นนายกมาอีกเป็นนายกอีกสมัย เป็นว่าที่นายกแบบสง่าผ่าเผยบ่มีราคีเข้ามาติดตัว ถูกต้องแล้วครับพรรคเพื่อไทยคิดดีที่สุดถูกต้องแล้วครับ เพราะว่าท่านมาในตำแหน่งนายกเสียท่านมาเป็น รัฐมนตรีขึ้นสิบ่ถือครับเพราะฉะนั้นผมเห็นด้วยและ เอฟ ซี ทั่วไปก็เห็นด้วยครับ เพราะท่านยังไม่สด บ่มีราคีท่านต้องเป็นนายกอย่างเดียวครับ เพราะฉะนั้นซอยกันสนับสนุนซอยกันเชียร์เพื่อไทยต่อไปครับที่บ่เลือกเพื่อไทยครับบ่เป็นหยังครับ เลือกตั้งใหม่ก็ต้องคงสิกลับมาได้ครับ พวกที่บ่เลือกเพื่อไทยเห็นแก่เงินก็บ่เป็นหยังครับ สำหรับที่อยู่ซุมืออยู่นำกันซุมือก็มีแต่พวกแฟนพันธุ์แท้ครับที่เลือกมาได้เจ็ดสิบสี่คนนี่ครับ ที่แฟนพันธุ์แท้จากจาก อ่าไทยรักไทยมาพลังประชาชนมาเพื่อไทยครับ แต่มาแค่นี้เขาก็ยอมรับครับ ว่าคนที่นอกใจเขาก็เยอะแยะครับ พอหลงระเริงในเงินตาหลงระเริงในเงิน เงินแบ่งพันสองพันมันยั่วยวนใจกับว่าเป็นหยังครับ เพราะฉะนั้นขอบคุณหลายๆครับขอบคุณทุกกำลังใจให้กำลังใจพรรคเพื่อไทยตลอดไปนะครับขอบคุณครับ